สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง I Want to Tell ใครจะคิดว่ากรุงมาดริดประเทศสเปน ดินแดนที่ทุกคนใฝ่ฝันจะไปสัมผัสถึงศิลปะวัฒนธรรม ความสวยงามต่างๆ จะมีสถานที่ลึกลับน่าพิศวง น่ากลัวที่ถูกปกปิดไว้ วันนี้ทางช่องได้รวบรวมข้อมูล สี่ สถานที่สุดน่ากลัว วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูประวัติและข้อมูลสถานที่เหล่านั้นกันครับ สถานที่ที่หนึ่ง ตึกกองคลังซาปาตินี ภายนอกมันเป็นอาคารสำนักงานของกระทรวงการคลัง ตั้งอยู่ที่ถนนอัลคาลา แต่ลึกลงไปใต้ดินมันเป็นห้องขังและสุสานเก็บศพผู้ที่ต้องสังเวยชีวิตในสงครามกลางเมืองของสเปน บ่อยครั้งที่รปภของตึกแห่งนี้จะได้ยินเสียงเปิดปิดประตู และเสียงลึกลับตะโกนออกมาว่า พวกแกตามข้ามาทำไม ว่ากันว่าวิญญาณของคนตายในสงครามนั้น ยังคงวนเวียนและทำหน้าที่ของตนเอง ซึ่งอยู่ในตึกแห่งนี้โดยพวกเขาไม่รู้ตัว สอง คฤหาสน์เจ็ดปล่องไฟ ตำนานของเอเลนา หญิงสูงศักดิ์ผู้เป็นคนรักลับๆขององค์รัชทายาทกษัตริย์แห่งสเปน แต่พอนางตั้งครรภ์นางกลับโดนฆ่าโดยปกปิดเรื่องอื้อฉาว และหลังจากที่นางตายได้ไม่นาน บิดาของนางก็แขวนคอตายตามในคฤหาสน์หลังนี้ด้วยเช่นกัน มักจะมีคนพบเห็นวิญญาณของเอเลนายืนอยู่ตรงบริเวณปล่องไฟบนหลังคาคฤหาสน์ในยามค่ำคืน หรือดวงวิญญาณของนางจะต้องการเรียกร้องความเป็นธรรม สาม พระราชวังเรนาเลส สถาปัตยกรรมอันงดงามตั้งอยู่ที่จัตุรัสซีบิเลส ย่านใจกลางแหล่งท่องเที่ยวของมาดริด เรื่องราวสยองขวัญอันเลื่องลือของตำนานผีสาว รามุนดา ที่โดนพ่อแม่ของตัวเองฆ่าตาย เพราะไปมีสัมพันธ์สวาทกับวงวานเครือญาติของตนเอง จนทำให้ตระกูลต้องอับอาย แม้ความตายอาจพรากชีวิตเธอได้ แต่พรากเอาดวงวิญญาณของรามุนดาไปจากวังแห่งนี้ไม่ได้ สี่ พิพิธภัณฑ์ไรน่าโซเฟีย พิพิธภัณฑ์อันเลื่องลือที่มาพร้อมกับตำนานอันลึกลับ ที่นี่เคยเป็นโรงพยาบาลจิตเวชมาก่อน เคยมีเคสคนที่เจอดีที่นี่อยู่หลายเคส ทั้งที่เจอกลุ่มแม่ชีเดินกลางสวนดอกไม้กลางคืน ลิฟท์ที่ทำงานได้เอง และที่ช็อกสุดๆ เมื่อมีคนเจอศพ สามศพถูกฝังร่างอยู่หลังกำแพงอิฐ หากเพื่อนๆยังคงติดใจเรื่องราวสยองขวัญในกรุงมาดริด ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ 32 มาลาซาญ่า สตรีท ย่านผีอยู่ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Major Cineplex ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ